สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าศาลอุทธรณ์พิพากษายืนคุกปารีณา 8 เดือน ปรับ 66,000 บาท เมื่อเวลา 9:14 มิถุนายนที่ห้องพิจารณา 912 ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีหมิ่นประมาทหมายเลขดำ อ.2043/62 ที่นางสาวพรรณิการ์ วานิช หรือคุณช่อโฆษกคณะก้าวหน้า เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวปารีณาไกรคุปต์หรือเอ อดีตสสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ เป็นจำเลยในฐานความผิดหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 และ 328 กรณีเมื่อ 4 สิงหาคม 62 นางสาวปารีณาจำเลยได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวกล่าวหาใส่ร้ายว่า นางสาวพรรณิการ์โจทก์ โฆษกพรรคอนาคตใหม่ขณะนั้นและธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ขณะนั้น ทำนองว่าทั้งสองมีส่วนร่วมรู้เห็นเกี่ยวกับ เหตุระเบิดหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครรวมทั้งเหตุระเบิดใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งล้วนเป็นข้อความอันเป็นเท็จทำให้โจทก์เสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง จึงนำคดีมาฟ้องขอให้ศาลพิพากษาลงโทษจำเลยตามความผิดด้วย ขณะที่นางสาวปารีณาจำเลยให้การปฏิเสธต่อสู้คดี คดีนี้ศาลอาญาพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยกระทำผิดตามฟ้องจริงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 พิพากษาจำคุกนางสาวปารีณาจำเลย1ปีปรับ 100,000 บาทจำเลยให้การเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาบ้างลดโทษให้1ใน3จำคุก8เดือนปรับ 66,000 บาท ไม่ปรากฏว่าจำเลยเคยต้องโทษจำคุกมาก่อนจึงให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด2ปีนางสาวปารีณายื่นอุทธรณ์โดยวันนี้นางสาวปารีณาเดินทางมาศาลด้วยรถแท็กซี่ ผู้สื่อข่าวถามว่าหากศาลอุทธรณ์ยืนตามศาลชั้นต้น จะยื่นศาลฎีกาต่อหรือไม่นางสาวปารีณาตอบสั้นๆว่าก็แล้วแต่ทางทนายล่าสุดศาลอุทธรณ์ตรวจสำนวนประชุมปรึกษาหารือกันแล้วเห็นว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องจริง ที่ศาลชั้นต้นพิพากษามาศาลอุทธรณ์เห็นชอบแล้วพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นจำคุกนางสาวปารีณาจำเลย1ปีปรับ 100,000 บาทจำเลยให้การเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาบ้าง ลดโทษให้1ใน3คงจำคุก8เดือนปรับ 66,000 บาทไม่ปรากฏว่าจำเลยเคยต้องโทษจำคุกมาก่อนจึงให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด2ปี ความคืบหน้าจตุพรบุกไล่รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐชี้เป็นตัวซวยบอกประยุทธ์ไปศึกษาประวัติศาสตร์ 13 มิถุนายน 2565 จตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.พร้อมด้วยนายนิติธรล้ำเหลือแกนนำกลุ่มประชาชนคนไทยเดินทางมาอ่านแถลงการณ์ต่อต้านการลงนามในบันทึกข้อตกลงยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก ร่วมกันกับสหรัฐอเมริกา จตุพรได้อ่านแถลงการณ์สื่อสารถึง รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐคือ 1. กลุ่มรับรู้ถึง เกียรติประวัติผลงานอันนำมาซึ่งความภาคภูมิใจของท่านและประเทศของท่านพอสมควรขณะเดียวกันเราต้องรับรู้ถึงโศกนาฏกรรม ความเจ็บปวดการสูญเสียของประชาชน การล่มสลายของประเทศไปพร้อมกัน ในการปฏิบัติการของท่านและประเทศของท่านเราจึงมีความกังวลต่อการมาของท่านในครั้งนี้ 2. การที่ผู้นำท่านฉวยโอกาสนำชื่อประเทศไทยของเราไปกล่าวอ้างในโอกาสต่างๆโดยอาศัยบันทึกข้อตกลงยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกซึ่งเป็นบันทึกข้อตกลงที่พวกเราไม่ยอมรับนั้น เป็นการสร้างศัตรูให้กับประเทศไทยเป็นอุปสรรคอันสำคัญทั้งทำให้เกิดข้อสงสัยความไม่วางใจต่อมิตรประเทศต่างๆของประเทศไทย 3. เราทราบดีว่าสหรัฐอเมริกาเป็นมิตรกับประเทศไทยลักษณะที่ ใช้เราเป็นเครื่องมือเป็นแหล่งกอบกวยทรัพยากร เป็นพื้นที่เพื่อขยายอิทธิพลในแถบเอเชีย เพื่อการติดตั้งขีปนาวุธและไซเบอร์ อันเป็นประโยชน์ฝ่ายเดียวของสหรัฐอเมริกาแต่เราขอบอก อย่างหนักแน่นต่อท่านและสหรัฐอเมริกาว่าประเทศไทยของเราเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตประชาชนไทยทั้งปวงและเราพร้อมต่อสู้ศัตรูเสมอเพื่อปกป้องประเทศไทย จตุพรกล่าวต่ออีกว่า วันนี้ที่มาคุยกัน ในกระทรวงกลาโหมเอาคนปัญญาอ่อนมาคิด คิดไม่ได้ว่าจะมาคุยกันเรื่องเศรษฐกิจพร้อมย้ำว่าสหรัฐกำลังลากไทยเข้าสู่สงครามตามหลักการศัตรูของอเมริกาก็คือศัตรูของไทยทั้งที่ไทยไม่เคยเป็นศัตรูกับใคร อยากให้พลเอกประยุทธ์กลับไปศึกษาประวัติศาสตร์สงครามเวียดนาม และหลังจากประเทศไทยยินยอมให้สหรัฐอเมริกามาสร้างสถานกงสุลที่จังหวัดเชียงใหม่ ใช้หัวแม่เท้าคิด ก็ทราบว่าเกี่ยวข้องกับสงครามวันนี้คนไทยกำลังลันลาอยู่ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทั้งนี้ก่อนลงนามรัฐบาลไม่มีการทำประชามติเพื่อถามคนไทยว่าเห็นด้วยหรือไม่ที่จะไปเข้าร่วมในการก่อสงคราม ซึ่งสหรัฐได้ประกาศแล้วว่าไทยต้องเข้าร่วมในการปกป้องไต้หวัน หากรบกับจีน พร้อมเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ออกมาบอกว่าข้าพเจ้า ทำโดยพลการและประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้ว่าใครเป็นคนขายชาติว่าใครชักศึกเข้าบ้าน วันนี้การต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ก็เป็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์แต่ตนเองนั้นในฐานะคนไทยไม่อาจยอมรับในการต้อนรับรัฐมนตรีกลาโหมคนนี้ได้เพราะเป็นตัวซวยเข้าประเทศไหนก็ชิบหายประเทศนั้นดังนั้นการเข้ามาประเทศไทยถือว่าเป็นการชักศึกเข้าประเทศและถือเป็นหายนะภัย ฝากไปถึง นายลอยรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐ ว่าลอยมาทางไหนให้ลอยกลับไปทางนั้น เข้าประเทศไหนชิบหายประเทศนั้นคนไทยไม่สามารถยอมรับ รัฐมนตรีกลาโหม ที่มาวันนี้ได้ นายนิติธรกล่าวว่า จากนี้กลุ่มจะเคลื่อนไหวในประเด็นดังกล่าวอย่างเข้มข้นและใช้วิธีการที่หลากหลายโดยเป้าหมายคือสถานทูตสหรัฐอเมริกาและอีกกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญคือกลุ่มจะเคลื่อนไหว ในประเด็นพลังงานเพื่อทวงคืนพลังงานให้กลับมาเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงความคืบหน้าขอให้ใช้สติณัฐวุฒิห่วงผู้ชุมนุมกร้าวรัฐไม่มีสิทธิ์เอาปืนยิงไล่ทุบตีประชาชน 13 มิถุนายน 2565 ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อแกนนำเครือข่ายไล่ประยุทธ์อหต.โพสต์ Facebook ระบุถึงการชุมนุมว่า ผมเคารพทุกขบวนการการต่อสู้ไม่ว่าเล็กใหญ่ใหม่เก่า เมื่อเอาชีวิตอิสรภาพวางเป็นเดิมพัน เพื่อหลักการที่ถูกต้องถือว่าทุกคนมีสิทธิ์โดยชอบธรรมที่จะประกาศการต่อสู้ของตัวเองกรณีสามเหลี่ยมดินแดงผมเคยแสดงความห่วงใยตั้งแต่รอบก่อนยอมรับว่าตัวเองเข้าไม่ถึงแนวทางการต่อสู้นี้แต่รัฐไม่มีสิทธิ์ใช้ความรุนแรงกับประชาชนหรือใช้เล่ห์กลใดๆสร้างสถานการณ์ให้บานปลายป้ายสีพวกเขา หากเกิด มีเรื่องเช่นนี้เจ้าหน้าที่และรัฐบาลต้องรับผิดชอบ ผมเคยเข้าไปพื้นที่สามเหลี่ยมดินแดง ตรงแนวหน้า ระหว่างการเจรจาชวนน้องๆกลับบ้านพบว่ามีจำนวนหนึ่งเลือกจะสู้แบบพลุไฟ ตะไลปิงปองเกิดการกระทบกระทั่งกับเจ้าหน้าที่ จนบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายแม้พยายามเอ่ยปากห้ามแต่ใจนึกถึงภาพคนเสื้อแดงใช้พลุตะไลสู้กับสไนเปอร์เมื่อปี 2553 ในอกก็สะทกสะท้าน พี่สาวอาวุโสคนหนึ่ง เป็นแดงแท้ยาวนาน ฐานะดี บ้านพักอยู่กลางเมือง สนับสนุนการต่อสู้มาตลอด เคยบอกผมว่า เห็นภาพพี่น้องใช้พลุบ้าง ประทัดบ้าง ขว้างใส่ทหาร ทั้งที่เห็นชัดว่าเขาใช้ปืนยิงแล้ว สงสาร คิดกันยังไง ทำไปทำไม แดงตัวแม่มีคำถาม ผมก็อธิบาย พี่ครับ พี่น้องเราน่ะ เขาก็รู้นะ ว่าสู้สไนเปอร์ไม่ได้ รู้ด้วยว่ามันยิงตาย ตายไปแล้วหลายราย แต่ที่ทำน่ะ เพราะพวกเขาต้องการบอกว่ากูสู้ กูไม่ยอม คนเล็กๆ ที่ถูกกดขี่มาตลอดน่ะ เขาสู้เองไม่ไหว เมื่อมีวาระที่จะได้สู้ร่วมกัน คนที่รู้สึกเหมือนกัน เขาก็ลืมตัวลืมตาย สำหรับบางคน การได้สู้น่ะ มันยืนยันศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ครับพี่ พูดไม่ทันจบ ผมเห็นเธอน้ำตาไหล ผมเองก็ไม่รู้ตัวว่า น้ำเต็มตาตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมพูดไม่ได้ว่าเห็นชอบกับแนวทางนี้ และคงไม่เชิญชวนใครเข้ามาร่วม แต่ผมบอกได้ว่า ผมเห็นใจพวกเขา พยายามทำความเข้าใจ และจะส่งเสียงเรียกร้องต่อรัฐ ไม่ให้ใช้ความรุนแรงต่อไป เราเคยผ่านสถานการณ์ ถูกป้ายสีด้วยผังล้มเจ้า กล่าวหาเป็นผู้ก่อการร้าย แล้วถูกไล่ยิงกลางเมือง นอนตายกลางมหานคร โดยคนส่วนหนึ่งไม่ทุกข์ไม่ร้อน รู้สึกว่าชนะ ยิ้มกว้าง ล้างถนน เราจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก เจ้าหน้าที่ที่ต้องใช้ปัญญาและเมตตา ไม่ใช่อาวุธและยุทธวิธี ถ้าผิดก็ดำเนินคดีตามหลักฐาน ไม่ใช่เอาปืนยิง ไล่ทุบไล่ตี ส่วนน้องๆ ผู้ชุมนุมขอให้ใช้สติ ประเมินสถานการณ์ดีๆ ฟังความให้รอบด้าน เรื่องสู้น่ะเข้าใจได้ แต่คนอีกส่วนหนึ่งที่ไม่เกี่ยวข้องหรือได้รับผลกระทบ ก็ต้องให้ความสำคัญ อย่าลืมว่าการยึดกุมความชอบธรรม ขยายการยอมรับเป็นกุญแจดอกใหญ่ สู่ชัยชนะ ห่วงใยน้องเอ้ย